เจริญในธรรมศรัทธาญาติโยมเนาะญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศ ในช่วงเช้าเนาะ มาชมในการก่อสร้างโรงนอนเนาะ อันนี้ก็มา Update โรงนอนเนาะ ที่ญาติโยมได้ร่วมบุญ ร่วมใจกันมาสร้าง โรงนอนแห่งนี้นะเพื่อได้ใช้ ประโยชน์ร่วมกันทางพระพุทธศาสนา เอาให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้ใช้เนาะ ศรัทธาญาติโยม ผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติได้พักได้อาศัยเนาะ โดยการหลบแดดหลบฝนเนาะหลบยุงบ้างเนาะ นี่ก็กำลังทำมุกหน้าเนาะมุกหน้าอยู่ที่3 เมตร 50 3 เมตร 50
ครับเลยนะ ครับเลยใช่ไหม
3 เมตร 50 3 เมตร 50เนาะ ตอนนี้กำลัง ก็ดูบรรยากาศ
ทำไมทำนะ
พ่อสำใดสำเนิงก็ จวดเลย
มันมีอะไรคนคิดเต้นบน
บ่
สองสามเส้นกับพวกใครอยู่
มันคือวัดระดับน้ำอย่างดีอยู่ นั่นละดันนี้ไป
บ่ ค่าไฟมวน
บ่ อ๋อโยมมาชมบรรยากาศ นี่ก็ทำมุกหน้า3 เมตรเนาะ เอามาค้ำอีกเอามาค้ำอีกตัวนี้ ตัวพ้นบ่ติดตัวนี้เอาเด็กมาค้ำอีก เนาะ กำลังทำเสาเนาะตั้งเสา บรรยากาศ
ตั้งเสาเตี้ยแรกมันง่ายกว่า ตั้งเสาเตี้ยเราเลย ถึงมันหักข้อตั้งเรียบร้อย ง่าย เดี๋ยวมันจะยาก
กำลังทำมุกหน้ามุกหน้า สายญาติโยม มุกหน้ามุกหน้า กำลังทำเสานะตัดเสา
ตัดเสมอเลยเนี่ย คือบาท
ชมบรรยากาศเนาะ มีช่างมา ทำเสา
ต้องบาทเนาะ
มีตัวดันเสาบ่ ดันเชือกบ่ต้นดันบ่
นั่นแหละด้านอยู่ต้นเดียว
ตอนนี้ก็มุกหน้าแล้วก็จะได้ ใส่ทรงใส่เสาทำสันไทยขึ้นเนาะที่
ไล่คิด
ว่า
เอาบาทนี่บ่ต้องพบบ่ได้พาเลยนี่
ที่หน้า
ตั้งแล้วตั้งเลย ผมมาถึงนี่
ตั้งเลยตั้งเลย
ตั้งตัดราคาตั้งเลย
แมนแมน ตั้งเลยตั้งเลย เอาขึ้นตั้งเลย
ไม่ขี่ได้ป่ะเนี่ย มาหาตัว
หาตัวใดล่ะ
พี่
ตัดก็ที่ตัดแต่ตัวท้ายผมบอก
ตัด1 2 3ตัด3ตัว ตัวนั้นต่ำของเขา ให้เอาขึ้นใส่ปลายลูกไหม เอาใส่ปลายเสาเลย
จอยอยู่เจ้าบ่
แล้วถ้าตัดเอาไม้กับโย่ใส่เสาปลายมันหล่นนั่น
แต่มันอยู่ปลายพอดีเชือก
แมนเอาใส่ปลายเลยตัวนั้น
มัน สิซ้ำกันพอดี174เอาพัดใส่ปลายเลย เออ
สูงอยู่ต้นเดียว สูงครับ
เนาะญาติโยมมาชมบรรยากาศ Update โรงนอน กำลังทำ มุกหน้าอยู่มุกหน้า3 เมตร พอไว้ หลบฝน ถอดรองเท้าเนาะ หลบฝนหลบฝนหลบแดดใกล้แล้วใกล้แล้วนะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะแบ่งครึ่งเนาะแบ่งครึ่ง
เอาเป็นพอดีนะ ไม่เป็นนะ
แบ่งครึ่งได้3 เมตร 6 เมตรคูณ6 เมตรเนาะสำหรับห้องด้านหน้าก็ได้3 เมตร 50เนาะยาวไป3 เมตร 50ออกไปด้านหน้า3 เมตร 50ก็จะมีพื้นที่ไว้นั่งเล่น ไว้ถอดรองเท้าเนาะไว้นั่งเล่นได้ ตรงนี้
มันเกิดการมาเข้าใจกันจังนั้นมันก็เลยตัดยาก ผมมาตัดจากข้างล่างขึ้นมา ส่วนที่เหลือก็ยัดลงไปเลย อาจจะว่าได้ฟังลึกๆ จะไปกินเก็บจะเป็นเนาะ
เอาก็คงจะสมควรแก่เวลาเนาะ หรือจะไปเดินดู
แต่ยังว่ามันเกิดการมาเข้าใจกันได้ไหมยังวะ
ทางโน้นไปเดินดู เดินดูสถานที่เนาะ ปฏิบัติ นี่เนาะ
พระครูบารบกวนซื้อจอบให้ใหม่ได้ไหมคะมันสับไม่รากมันไม่ได้อะ
ได้
เมื่อเช้า ถางได้กี่ทางก็ไม่รู้กวาดแต่ตรงนี้ยังไม่ทำ
เดี๋ยวเราค่อยมาสับ
ตรงนี้ ยังเป็นรกๆอยู่
สับตอไม้เล็กๆเนาะ
แต่ตรงนี้ถางตอแล้วเหลือแต่กวาดแล้วก็เอาหญ้าที่มันเกิดขึ้นออกค่ะ
นี่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินจงกรม งานประพฤติปฏิบัติ ธรรม เนี่ยมาสับต้องมาสับพวกเนี้ย พวกตอไม้เล็กๆใช่
สะดุดเพราะว่าคุณยายคนนั้นบอกว่าจะสะดุดแล้วเลือดออกที่ขา
ต้องมาปรับเพราะว่าเวลาจะได้เดินเส้นทางนี้ เวลา งานปฏิบัติธรรมประจำปีงานปฏิบัติ ธรรมเนาะหรืองาน วันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเนาะ ก็จะเดินตามนี้ อ๋ออันนี้ปัดแล้วแต่ยังไม่ได้สับเนาะ
อันนี้กวาด แต่ว่ายังไม่ได้ถอนต่อรากไม้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นใบ ตอนนี้ก็เป็นใบส้มลม เราเรียกว่าใบส้มลม อันนี้มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยว
แม่ชีไม่รู้หรอกแม่ชีตัดทิ้งหมดเลย
สามารถ เอาไปต้ม เป็นยาร้อนได้ ตัวนี้เนาะ เอาไปต้มเป็นยาร้อนได้เขาเรียกว่าใบส้มลมมันจะเปรี้ยว
อ๋อไอ้ที่เอามาให้ฉันวันนั้นที่ไปเปรี้ยวๆเหรอคะใบนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่นี่ใบอันนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ใบส้มลมเนาะ อันนี้ก็10เมตร
มันไม่เรียบอะค่ะมันไม่เรียบเราต้องทำปรับพื้นยังไงให้มันเรียบอะค่ะ
ไม่เรียบแล้วก็ต้องเอาจอบ
จอบอ๋อ
มาปรับมาเสียหญ้าแล้วก็ปรับพื้นที่ไปด้วย ตรงนี้ไม่เรียบแล้วก็ทำให้มันเรียบเสีย
มดเยอะด้วย
นี่ก็ประมาณ 10 เมตรเนาะ10
ยุงก็เยอะ
เมตร10 เมตร10 เมตร
มันเป็นคลื่นเป็นคลื่น
เราก็ต้องปรับ สับสับสับแล้วเอาคาดมาเกลี่ย
อืม
เอาคาดมาเกลี่ยสับสับแล้วคาดมาเกลี่ย นั่นที่
จำไม่ได้ละไอตัวไหนนั่นที่คอมเพลินเนี่ยตั้งให้มันแล้วก็ลืมชื่อมัน
ตัวหนึ่งตายแล้ว ตัวหนึ่งตายแล้วเนี่ยพวกนี้เราก็ต้องมาสับ
แต่เรียกมันก็ไม่หันนะ
สับสับสับปรับ ตัวนี้ก็ปิดรูไว้เดี๋ยวนักปฏิบัติธรรมจะขาหัก
<laughs> รูอะไรคะ
พวกรูปวกรูอะไรนี่นะ
ตรงนี้กวาดแล้ว
อ๋อสาธุสาธุเนาะ
แต่ยังไม่ได้ถาก
ตอนเช้าเนี่ยถ้าไม่มีการก่อสร้างเนี่ยก็เงียบ ถ้าไม่มีการก่อสร้างตรงนี้ก็เงียบตอนเช้าเนี่ยมาฟังเสียงนก ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยนกเสียงธรรมชาติเนาะธรรมชาติเขาแสดงธรรมให้เราดู อยู่ตรงนู้นก็มีอยู่1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะมี9ท่อในป่า อย่ามาแทรกซึมแถวนี้ก็ได้อีกอยู่
อืม
อีกหนึ่งแถว เยอะพอสมควรเนาะ นี่ ฉันเสร็จก็มาเดิน ฉันเสร็จก็มาเดิน ออกกำลังกาย เนี่ยพวก เศษไม้เล็กๆเนี่ย แล้วก็เอาจอบ มาเกี่ยเกี่ยเกี่ย อันนี้เป็นเหล็กที่เอามาหมายให้โยมเขามาดา หญ้าตัวนี้10 เมตรนะ19แล้วเราก็ต้องเอาคืนไปให้ช่างเขาทำโรงนอนเผื่อเขาได้ใช้ เอามาหมายไว้ให้โยมเขาดาหญ้า ชัดเจนอยู่เนาะสาธารณญาติโยม
มีคนชมหนึ่งท่านค่ะ
อ๋อสาธุ นี่ก็ท่อ
อีตัวนี้มันชอบไปตามไปด้วย เนี่ย
นันทินี่ เอาไว้ถ้าไปหลอนนักปฏิบัติธรรม
เดินจงกรมมันก็ไปง้อมแง้มง้อมแง้มอีตัวดำไปไหนก็ไม่รู้
เวลานั่ง เงียบๆหมาตัวเนี้ยมันจะไปเหยียบใบตอง แล้วไปดูซิว่า
แต่มันแกล้งอะ
ใจหรือจิตเจ้าของเนี่ยมันจะ วิญญาณเนี่ยมันจะส่งออกนอกไหม มันจะไปค้นหาเสียงหรือเปล่านะถ้ามันสงสัยอยู่มันก็ จิตมันก็ส่งออกนอกอยู่ ถ้ามันสักแต่ว่ามันก็ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินแค่นั้น มาก็มานี่แหละเนาะ เนี่ยดาแบบนี้มันดาได้อยู่แต่ว่าต้องกบ ไม่กบมันก็เป็นหลุม
<laughs> ขุดขุดแต่ไม่กบ <laughs> ไม่ใช่ทำแบบรีบๆค่ะ ถางไอ เอาต้นไม้ออก
นี่ถ้ามัน
เพราะว่ามันต้องทำอีกอยู่แล้วมันต้องทำเกลี่ยหน้าดินแล้วก็ขูดขูด
ใช่มันต้องมาสับแล้วเอาคาดมาคาดเพื่อให้มันดินมันร่วนขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ถ้าว่ามันสั้นก็ทำไปยาวนู่นถึงนู่นก็ได้
ทำให้ อ๋อ
ดาส่งต่อไปถึงนู่นก็ได้ถ้ามันสั้นถ้ามันระยะเดินมันสั้น เนาะ เดี๋ยวถ้าพร้อมเดี๋ยวบอกเนาะพร้อมเดี๋ยวบอกศรัทธาญาติโยม
ป่าสวยมาก
ก็มีกระรอกกระแตเนาะมีสัตว์อยู่หลายๆชนิด ที่อาศัยอยู่ นะตรงนี้เนาะ เป็นเพื่อนกันนี่แหละเนาะเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย
นันที นันทีขี้ดื้อ โอ้ อีตัวงามๆเขามาเอาไปหมด แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่โชคดีมันได้ฟังธรรมได้ล่ะ มันได้อยู่ต่อ คุณได้อยู่ต่อนะนันที
นี่ก็ทางเดินจงกรม เดินเสร็จก็เดินเสร็จพยายามสร้างความเพียรเสร็จ ก็อนุญาตให้สัตว์อะไรเราหนึ่งเขาได้ใช้พื้นที่ได้ด้วย เพราะว่าเราเดินปุ๊บเนี่ยเราสร้างความเพียรเนี่ย พวกมนุษย์ก็ดีหรือพวกพญานาคก็ดีหรือสัตว์เดรัจฉานต่างๆก็ดี พวกเป็นกายทิพย์ก็ดีเขาจะไม่กล้าข้าม
เอาละคะ
ต้องบอกต้องอธิษฐานเป็นปกติ สร้างความเพียรก็อนุญาต
หลังจากที่สร้างความเพียรเสร็จก็อธิษฐานเหรอคะ
อธิษฐานอนุญาตให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสามารถใช้พื้นที่นี้ได้
อ๋อ อืม
ไม่มีมา
แล้วตอนที่เราเดินอย่างเงี้ยมันจะมีสรรพสัตว์อ่ะ เราต้องอธิษฐานว่าไงคะบางทีเราเดินไปเหยียบมดเหยียบหอย
สรรพ น้อยเกินวิสัยตาไม่มีบาปเจตนาว่าเป็นกรรม จบจบจบอย่าไปถามหา อย่าไปถามหา เกินวิสัยแล้วมันไม่เกินวิสัยที่จะเห็นแล้วเนี่ย ไม่มีนะถ้ามันไม่ลงใจก็อธิษฐานไป ข้าพเจ้าจะสร้างความเพียรแล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงหลีกทางข้าพเจ้าเด้อ ถ้ามันเกินวิสัยดวงตาที่จะเห็นก็ไม่สามารถที่จะหลีกได้ เขาเรียกว่าเป็นอุบายให้เจ้าของลงใจเฉยๆนี่แหละ
อันนี้พี่นายมานั่งนี่เปล่าเนี่ย
อันนี้ครูบา
ครูบานั่งนี่เหรอ
มานั่งนี่
อ้าวหนูก็ไม่รู้ว่าของใคร
บามานั่งตรงนี้แหละ นี่ว่ายังไม่ได้อาญาเลย
อืม แล้วตรงนู้นมันมีอีกท่อหนึ่งใช่ไหมคะ
ต้อง ให้ชีให้สามเณรแต่ จริงๆแล้วเนี่ยครูบาจะเอาลงตรงเนี้ยท่อหนึ่งเนี่ย
อืม
ระหว่างเนี้ย มันจะได้มันมีช่องอยู่
ใช่ใช่ไอชีชอบมุมชอบลึกๆชอบแบบอยู่ไกลๆอ่ะมันจะได้แบบ ไม่ได้ยินเสียงคนก่อสร้างอะไรเงี้ยเยอะ
โอ้ยก่อสร้างเนาะ มาปฏิบัติธรรมก็เพื่อวางเฉยต่อสิ่งเหล่านั้นแหละ ไปไหนมันจะไม่ได้เจอเสียงอยู่เนี่ย ถ้าสงบเข้าไปจริงๆก็เจอเสียงหัวใจเจ้าของอีกเต้น
อาจารย์ มาละ
ป่าบอกให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไหม
เชื่อมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์แล้วพอมาในนี้มันออกแล้วมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็เลยเชื่อมเป็น Wi-Fi นั่นแหละที่มันขึ้นมามันเป็นสัญญาณอินโทรศัพท์เพราะปิด Wi-Fi ไง มาแล้วมันมาแล้ว
นี่ก็เป็นท่อสุดท้ายนะ ท่อสุดท้ายท่อสุดท้าย ตรงนี้ก็ได้ หนึ่งท่อก็จะเอามาลง ตรงนี้ก็สามารถเดินไปนี้ได้ ลงอีกหนึ่งท่อตรงนี้ก็ดาหญ้าลงไปนู่น ก็ได้อยู่หนึ่งท่อรวมกันก็ได้ประมาณ10ข้างใน10ท่อเนาะ บรรยากาศถ่ายบรรยากาศป่า อุทยาน ถ้าเปิดรับจริงๆรับนักปฏิบัติธรรมจริงๆมันก็จะมาเป็น คอร์สเนาะ สัก7 วัน เนี่ย7 วัน 7 วัน15 วันนี่นะ
ไม่มีคนดูเสร็จสิ้นเนาะ